สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อไปนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ 3 นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ว่าแนวทางสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เข้าหรือหลุดเนาะเข้าสูตรรอบไหนบ้างหลุดรอบไหนบ้างนะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ เม็ดเดียวแอดให้เด่น 6 รอง 2 นะคะ พี่น้องจ๋าเม็ดเดียวเด่น 6 รอง 2 นะคะ มาเต็มกระบุงเลยนะคะ วันนี้เนาะ มาตั้งแต่รอบนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ 46 นะคะ พี่น้องจ๋าแอดมีตัวกลับนะคะ 46 นะคะ แต่ไม่ได้เป็นตัวเน้นตัวชอบเนาะ ก็ถือว่าเข้านะคะ บนนะคะเข้าตัวรองนะคะ รอง 2 นะคะ รอง 2 ก็จะได้4 4 2 นะคะ อันนี้แอดเขียนผิดเนาะ8 4 2 นะคะ ต่อด้วยน้อยพิเศษนะคะ ไม่มาอยู่รอบเดียวนะคะ รอบเดียวเนาะ ไม่มาบนและไม่มาล่างนะคะ มาน้อยปกตินะคะ พี่น้องจ๋า ล่างไม่เข้านะคะ 04 ไม่มาเนาะมาแต่ในตาราง0เนาะ6 6 1นะคะ พี่น้องจ๋า61นะคะ ตรงๆนะคะ ตัวเน้นตัวฟันและตัวอัดเนาะ รอบปกตินะคะ รอบ VIP นะคะ 6 มาเนาะในตารางนะคะ6 6 0 แต่ขาด1เนาะถ้า1มานะคะ ถ้า1มาก็จะได้สร้าง3ตัวเนาะในตารางนะคะ รอบ VIP นะคะ60นะคะ มาเต็มกระบุงเลยเนาะรอบนี้วันนี้นะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ449นะคะ ในตารางมาแค่9เนาะ ในสูตรไม่มี4นะคะสำหรับ เลขในตารางของ วันที่3นะคะ ในสูตรไม่มี4นะคะ ถ้ามี4ก็จะได้อยู่เนาะ ยินดีกับทุกท่านเนาะเข้านอยเฉพาะกิจล่างนะคะ46นะคะ แล้วก็นอยปกติ61บนนะคะ ตรงๆเนาะแล้วก็นอย VIP ล่าง61นะคะ พี่น้องจ๋ายินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ มา เต็มรอบนะคะ มา3รอบเนาะเกือบ4รอบทำไมไม่มาตั้งแต่รอบพิเศษด้วยเนาะ ก็ถือว่ากำไรอยู่นะคะ วันนี้เนาะ ไปลุ้นกันต่อนะคะของวันที่นะคะ วันที่4นะคะ แอดก็เริ่มจะติดอ่างแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เน้นรอบนะคะเข้าปกตินะคะสำหรับเน้นรอบเนาะ เมื่อวานมารอบ VIP ด้วยนะคะ เมื่อวานมาเด้งบนล่างนะคะ ให้1ไปนะคะ เด้งบนล่างรอบ VIP นะคะ วันนี้มารอบปกติกับ VIP นะคะ เริ่มขยับแล้ว เริ่มจะคงที่แล้วนะคะ ไปเรียนคณิตศาสตร์ต่อนะคะ พี่น้องจ๋าไปเรียนกันต่อนะคะ วันที่ 4 นะคะ เดือน 1 นะคะ 2565 นะคะ วันนี้ไม่สับสนเนาะ แอดเพียรนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อที่ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เด่นนะคะ วิ่งรูดนะคะ พรุ่งนี้วันอังคารเนาะ วันที่ 4 วันอังคารนะคะ ศูนย์น่าจะยังเหลืออีกนะคะแต่ว่าแอดก็ทำไปตามสูตรเนาะพี่น้องจ๋า ศูนย์น่าจะยังเหลือแต่ว่าแอดก็จะให้ เดี๋ยวเอาเลขในตารางก่อนนะคะมี2นะคะ มี7มี1นะคะ มี4มี0มี3นะคะสามารถจับวินได้นะคะจับ3ตัวได้นะคะ เด่นวันนี้นะคะวันที่4นะคะแอดให้เด่น7นะคะ 0เป็นตัวกันไปตัวรองไปนะคะ ก็คิดว่า0น่าจะยังมาอีกนะคะ วิ่งรูดที่7นะคะเอาแอดทำไมไม่เขียนวิ่งเขียนรูดนะพี่น้อง รูดนะคะลืมรูด กำไรกับรูดนะคะวันนี้เนาะ วันที่3กำไรกับรูดเนาะอย่าลืมนะคะวิ่งรูดนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะบอกว่าแอดเขียนตอนไหนเนาะ ลืมเขียนเนาะ ก็มารูดกันเลยนะคะพี่น้องจ๋า70นะคะ71 72 73 74 75 76 77 78นะคะแล้วก็79นะคะพี่น้องจ๋าชุดกันนะคะชุดกันนี่รู้สึกว่าไม่มา3วันแล้วนะคะ ชุดกันนะคะไม่มา3วันแล้ววันนี้ โอมเพียงมาทีเถอะเนาะพี่น้องเนาะ ชุดกันนะคะ03นะคะ 41นะคะ31นะคะสำหรับชุดกันเนาะ403นี่ก็สวยนะคะ401ก็สวยนะคะ271ก็งามเนาะโอ้ยเนาะมีแต่ตัวงามๆเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะทุกคอมเมนต์นะคะทุกๆการติดตามรับชมนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ เน้นรอบนะคะ พิเศษนะคะแล้วก็ปกติ สูตรตอนนี้รู้สึกว่าจะมา VIP ด้วยนะคะ ก็ลุ้นมาได้ยาวๆนะคะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยเนาะ ถ้ามีใครมีที่วางแนวทางเนาะ ถือว่าวันที่3นะคะก็จบหลักสูตรนะคะจบหลักสูตรคณิตศาสตร์เนาะ ให้ไปกับบนล่างด้วยนะคะ เมื่อวานมาเต็มรถขับ10ล้อนะคะวันนี้มาเต็มกระบุงเลยเนาะ มาดูกันนะคะตัวเน้น ของเมื่อวานมาตัวเน้นนะคะสองรอบนะคะมาตัวเน้นนะคะ60 61กับ60มาตัวเน้นนะคะเน้นตั้งแต่รอบแรกๆเลยเนาะสำหรับ60กับ61นะคะ ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะคะ พรุ่งนี้เราก็มาลุ้นกันต่อนะคะพี่น้องจ๋า คู่เด่นเลยนะคะ7007นะคะ7117นะคะพี่น้อง ดูในตารางก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เม็ดเดียวคือ7นะคะวิ่งรูดได้นะคะถ้ามาตั้งแต่รอบแรกเนาะถ้าพอใจแล้วก็หยุดนะคะ แต่รู้สึกว่าจะเด้งเด้งเด้งนะคะ 78นะคะ78 75นะคะแล้วก็74ด้วย นะคะชุดกันนะคะ จริงๆก็ชอบหมดทั้ง3ตัวแหละเนาะพี่น้องรักพี่เสียดายน้องนะคะ03นะคะ41เนาะ31ก็สวยอยู่นะคะพี่น้องจ๋าถ้าพี่น้องชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะเน้นรูด1ก็ได้นะคะถ้าชอบเนาะ เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะถ้าชื่นชอบเนาะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะเอาที่ใจรักใจชอบเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ love love.